นั่งตรงนี้นะ ง่วงก็ต้องนอน ดูท่านั่ง เดี๋ยวเขาก็จะว่าสวยสง่าอีกแล้ว จักสง่าหม่องใด จ้ะ เท่ เอ้ย เอ้ย ดู จะมาทำอะไรวะ มันนั่งทำอะไร มันนั่งทำอะไรวะ ฮะ มันนั่งทำอะไรวะ ฮะ นั่งทำอะไรวะ งงไหม นั่งทำอะไรวะ ง่วงนะ ง่วงนะ คนเห็นนะว่า Bailey ง่วงอะ คนเห็นนะ ดูจากหน้าตาแววตา ง่วงมากนะเนี่ย เนี่ย เห็นเลยว่าง่วงอะ เนี่ย หลักฐานก็เห็นชัดๆเลยเนี่ย เห็น แต่ว่าส่ายหางดู ส่ายทำไม ฮะ ฝืน ฝืน ฝืนง่วง ฝืน ฝืนทำไม ง่วงก็ควรนอนนะเนี่ย มันควรนอนแล้ว นี่ มันไม่ควรมาทำตัวแบบนี้ ไอ้ยา เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย มันจะเสียงอะไรได้ยังไงนะ จะเป็นแบบนี้ก็ตรงนี้